พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่า ให้ว่าข่อยและเจ้าสนองเฒ่าสัวชีวัน ยามกินข้าวให้ผัวแพงนั่นกินก่อน จงตอนหัวและก้างนางน้องจั่งค่อยกิน ชีวิตคู่ต้องสู้ดิ้นสร้างหลักปักฐานพี่น้องเอ๋ย การงานหยังที่มันหนัก เอิ้นเมียแพงมาซอยส่วน งานสวน งานไร่ ไถนาหรือขุดกล ให้เมียเป็นคนเฮ็ดโลดทางอ้ายสิพักเซา ค่ำแลงมาอ้ายสิหากินเหล้าตีไก่เบิงมวย งัวควายเข้าคอกหลัก ให้เมียฮักไปไล่ตอน ฮอดยามนอนน้อให้เมียลาบีบขานวดแข้ง การแสดงในม่อนมุ้งจัดให้อย่าไล่ลืม สั่นแล้วคำแพงเอ่ย สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ต้อนรับสีสันบรรยากาศนะครับ คอกควายบ้านๆนะครับ ควายบ่เคยเข้าสนามบ่เคยเข้าบอลเด้อนะครับ พี่น้อง สายควายงามควายใหญ่นะครับ สายพามูร่าห์ ผู้ใดหาอยู่เด้อนะครับมื้อนี้นำมาถึงคอกมาถ่ายให้เบิ่งแล้วนะครับ พี่น้องถามมูร่าห์มานะครับ อ้ายครับลักษณะเด่นๆของมันคือหยังมูร่าห์นี่ ที่อ้ายมักเลย
น้ำนมดี
นุ่มดี
แม่นแล้วก็ความยาว
ยาว สูงนำบ่
แล้วก็กระดูกดีนำ
กระดูกดี
กระดูกดีนำ
ครับผมเดี๋ยวพูดคุยกับอ้ายเพิ่นนะครับอ้ายมายืนตรงนี้จักหน่อยหนึ่ง
ครับ
นี่นะครับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับ
จักปีลายมาเลี้ยงควายนี่
3 ปี
3 ปี
ครับผม
มาเทื่อเดียวเลยบ่หรือทยอยมาเรื่อย
ทยอยมาเรื่อยครับ
ทยอยมาเรื่อยๆเนาะ
แม่น
ปัจจุบันมีจักตัวอ้าย
มี 12เทิงฝากน้องเขยเลี้ยง
12
แม่น
เปิดราคาหน่อยเนาะมื้อนี้แบ่งปันมันหลาย
ครับผม มันหลายเพราะว่าน้องไผ่ก็ฝากงัวไปอีก3นะมันเป็น15
ครับ ปกติอ้ายเฮ็ดหยังเกาะ ขายหยังเกาะอยู่ไส
ผมขายอาหารอยู่หน้าโรงพยาบาล
หน้าโรงพยาบาลพิบูลนะครับเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาเบิ่งมื้อนี้อยากเปิดราคาแบ่งปันพ่อเพิ่นเลี้ยงน่ะพ่อมันอายุ70กว่าน่ะ
แม่น
เพิ่นเกี่ยวหญ้าบ่ไหว ตอนนี้เปิดเท่าไหร่ครับอ้ายเอาเปิดโหลดบ่เว้าหลายไผมัก
เปิด 17ตัวนี้
17แม่พร้อมลูกเด้อนะครับใส่ครับลูกมัน
แม่นลูกสาวตัวนั้นครับ
เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกเบิ่งแม่มันก่อน ร้อยเท่าใดครับมันก็สูงแท้
ก็ตัวแม่มันบ่หรือตัวลูกแม่มันประมาณ144แหละ
แม่มันนี่ครับ 144เด้อนะครับแม่มันลูกตัวเท่าใดครับ
ลูกน่าจะตัวที่3
บอนผสมใหม่
ย่างอยู่ครับ
ยั่งเด้อนะครับลูกตัวที่3มันตื่นผมจังหน่อยมันย่านมันวันหมอมาฉีดยา144ความสูงนะครับเอาให้เบิ่งถ่ายเด้อ เป็นจังไดเบิ่ง โอ้ยดำน้ำนุ่มนุ่มนี่ดำเลยนะครับ ใหญ่ ยาวครับมันได้ความยาวเด้อนะครับมูร่ายาว สูงใหญ่ เอาน้ำยังใส่ว่าย่านนะครับขนมันโหลดน้ำว่าตัวใหญ่ๆนะครับใส่ได้เบิดตัวได้อ้ายลูกมัน
นี่ตัวนี้ลูกมัน
โอ้ยลูกมันเดี๋ยวเบิ่งชมลูกมันนะครับ
ยาวได้ยาวหางเลิกตัวนี้
ลูกแม่เด้อนะครับ
หางมันเลิก
เปิดพร้อมลูกแม่นะครับนี่
หางมันเลิกตัวนี้
มันสิอยู่บ่ได้
อยู่
ตัวนี้นะครับลูกมันนะครับสูงประมาณ110บวกอยู่ดอก ถึง115เบิ่งแข้งขา หุ่นส่งดีแห้งนะครับลูกมัน
หางมันเลิกดี หางมันเลิก
เปิด17นายเนาะ
แมนต่อรองได้
ต่อรองได้
ต่อรองได้หลายอยู่
ตัวนี้ได้
แต่ว่าอยากปล่อยฮะ
ตัวนี้
ตัวนี้บ่ลูกมันบ้าน
ใช้ครับแม่มัน
นั่นอี อยู่กกใหม่นะ
ใจลูกคักแท้บ่ได้ให้นี่เปิดราคาบ่
แมนมันเปิดตัวนี้
ตัวได้อีกไก่สิเปิดราคาคือมีแต่ตัวซ้ำสร้างนี่
ตัวนี้
ตัวนี้เดียวๆบ่
แมน เดียวครับแม่เดียว
เทาะสมยังครับไอ้
ผสมไปแล้วครับ แต่บ่รับประกัน
บ่ได้ประกันแต่ว่าบ่ประกันบ่มัน
แมน ประกันบ่มันตรวจมูลโลก ก่อนซื้อก็ได้
ทั้งสูงทั้งยาว
ครับ
140เท่าใด
45บวก
ป๊อดโธ่
บ่ต่ำ145ประกันอยู่45
เขามันมาส่งนี่เลยบ่าย
ครับตัวนี้ลูกมันก็มีอยู่ลูกเถิกลูกมัน
ลูกเถิก
แมนคันไปไล่เบิ่งคลิปสุทธิวัฒน์ก็สิเห็นลูกมันอยู่
โอ้ครับผมได้จักลูกครับ
ครับ น่าจะ 3-4 ลูกนี่ละมั้ง
3-4 ลูกสูง 144
ครับ สิเปิด ออก วาง10 หนึ่งนี่ล่ะก็ต่อรองได้นิดหน่อย
110,000นะครับ
บ่แสนถ้วน
แสนทวน
แมน
เอาเปิดแสนทวนเด้อนะครับ
แมนตัวนี้คือแม่เดียว
ป๊าดมาคือใหญ่เนี่ย
แม่เดียว
ได้ยาวเนาะ
ได้ยาวได้ความยาว
ยาวนี่สุดยอดเลย
ตรวจ
ไผหาแม่บอกนะครับ
ผสมเหรอแต่ว่าตรวจมูลูกก่อนก็ได้ว่า
สมยังไงทับโตบ่
แม่นทับโต
ทับโตนะครับ ประกันว่าบ่หมัน
บ่หมันตรวจมดลูกก่อนจังเอากันก็ได้
เอา ครับผมผสมไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าได้ประกันท้อง
แมนพึ่งผสมไป
เอาเพิ่งผสมนะครับ
ครับ
โอ้ยถึงยาวถึงใหญ่ยาวนี่
ต้นนี้ยาวกว่าหมู่
เกือบยาวกว่าหมู่บ่
ยาวกว่าหมู่
ฮะ 3 เมตรพุ่นเด้อครับมีเกือบ3
ไม่พอ
เมตรนะครับ
ยาวกว่าหมู่
สูงยาว ลูกมันงามบ่ครับ
ลูกมันก็งามอยู่เป็นตัวเถิก ก็ใหญ่ก็บักนี่น้อยหนึ่งนี่บักเถิกนี่
บ่โอ้
แมน
ยนะครับตัวนี้เด้อเบิ่งหันนี่นะครับนี่ ที่เบอร์ไทยเบิ่งลูกมันนะครับนี่
จับ
มันตื่นๆจังหน่อยนะครับควายพวกนี้บ่เคยไปสนามบอลเด้อนะครับเพิ่นมีแต่
อีนี่เบิ่งพอ จับอีนี่เบิ่ง
เลี้ยงอยู่นี่ปล่อยแบบสบายๆพร้อม
ถอดจับเข้ามัน
เบาเรื่องความใหญ่ความยาวนั้น ระดับเกรดเลยล่ะนะครับ น้ำได้มาบ่มีย่านใส่ได้เบิดนะครับ ไผหาแม่บอกใหญ่ๆ140ขึ้น พุ่น บ่มีตำหนิหรอกครับเรื่องของใหญ่กับยาวนี่ แข้งขากระดูก เบิ่งหางครับมันคือคักแต่หางมัน
โอ้หาง
ป๊าดโต
คักอยู่ตัวนี้หาง ดูหางบ่ดอกเลย
แม่นี่แสนถ้วนนะครับ แม่นั่นแสนเท่าไรก็พร้อมลูก
17
170,000นะครับ
แม่น ตัวนั้นต่อรองได้หลายอยู่
ต่อรองได้หลายนะครับ ตัวนี้ก็พอต่อได้หน่อยเนาะ
แม่น นิดหน่อยตัวนี้บ่ได้เปิดแฮงตัวนี้
นิดหน่อย แสนถ้วน
แม่น
ประกันบ่หมันนะครับ มดลูกมาตรวจเอา ตัวนี้ได้ คืองามแท้
ตัวนี้ 145 46 ตัวนี้
ป๊าด
ควายไทย ท้องเหลืออีก 8 มื้อครบ 6 เดือน ท้องเอก ตัวนี้
ราคาประกันเท่าไหร่ เปิด
ราคา 6 ขีด
อยากได้ พร้อมลูก อยากได้ 600,000
แม่น
พร้อมลูก
พร้อมลูก
ผู้หรือแม่
ลูกแม่ ลูก
เดี๋ยวพาไปชมลูกเด้อนะครับ ลูกใบมี
ใบมี
เปิดพร้อมลูกใบเก้าเจริญนะครับ
ครับ
ประกัน 6 เดือนในท้อง ท้องเอก
ท้องเอก
สุดยอดเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งการจ่ายลูกของมันนะครับ เบิ่งแม่ก่อน
ตัวนี้สูงยาว ตัวนี้ยาว
ใหญ่ ความยาว ยาว สูง ได้จักลูกครับอ้าย
สองลูก
สามในท้อง
แม่น สามในท้อง
โอ้ย คันประกวดได้เด้อครับตัวนี้ สมราคามันล่ะ สูงร้อยเท่าไดก็
145 46
145 46 ประกันเลย 45 นี่ ถึง
แม่น แม่น แต่ว่าท้อง แต่ว่ามันท้องมันก็อาจจะยุบ แต่ว่าก็บ่เกินเส้นหรอก
ครับผม
ยุบลงบ่เกินเส้น
เดี๋ยวพาไปชมลูกมันเด้อนะครับ เปิด 6 เต็มเนาะ
ครับ
6 เต็มนะครับ บ่มีตำหนิดอกครับ เบิ่งควายครับ แข้งขา ความใหญ่ มันมีเสื้อบ่แม่มัน
บ่ บ่
บ่มีเนาะ
เดี๋ยวสิไปไล่มาให้ ไล่ลูกมาให้
เบิ่งพ่อใหญ่เด้อนะครับ กับควาย พ่อใหญ่นี่ 160 กว่านะครับ
65
พ่อใหญ่ร้อยเท่าไหร่
65
ไปยืนใกล้ๆ กันนะ ยืนใกล้ได้บ่ พ่อใหญ่ 165 เด้อนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งพ่อใหญ่กับควาย เปรียบเทียบพุ่นนะครับ ใหญ่อยู่เด้อนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ
นะ
สมราคาเพิ่นละ โอ้ย ท้องเอกประกัน 6 เดือน ลูกสามในท้อง เดี๋ยวพาเบิ่งลูกตัวกลางมันนะครับ พุ่นกำลังไล่มา เก้าเจริญ
ประมาณ 120 เซนได้ลูกมัน
ตัวใดคือถ่ายไปแล้วเนี่ย ตัวนี้ได้เนาะ
แม่น
นี่เนาะ แม่ลูกนี่เนาะ
แม่น
ลูกคือเล็งมาแท้ นี่เด้อครับ ลูกมันนะครับ
ยาว
ที่อ้ายเพิ่นฮ้อง 17 นะครับ 17 ได้เนาะ
แม่น
นี่นะครับ ลูกมัน นี่ กับแม่นะครับ นี่ ลูกงามเด้อ จ่ายนะครับ บักยาวเลย ลูกเป็นไทยแล้วเนาะ
แม่น เป็นไทย
แม่มูร่าอยู่นะครับ แต่ว่าลูกเป็นไทยแล้ว มักต่อเอาเด้อนะครับ โครงสร้างเต็มร้อยครับบ่ต้องห่วง ส่วนตัวนี้นะครับอันที่เพิ่นเปิด6เต็มนะครับ แม่ท้องอีกนะครับ6
6 เดือน
เดือนประกันท้องใบหลอดมีนะครับหมอนี่
ใบหลอนมีไว้
ผู้หรือแม่ล่ะ
ตัวแม่
แม่เด้อนะครับนี่
ลูกเก่าเจริญ9 เดือน
พร้อมใบเก่าเจริญนะครับ ลูก9 เดือน อันนี้บ่แมนอันนี้ลูกอีเขายาวนะครับโอ้ยมีแต่ตัวงามๆพุ่นนะครับ สูง125ขึ้นแข้งขา เปิดพร้อมลูกเด้อนะครับลูกแม่ ลูกเก่าเจริญนะครับ พร้อมใบ ลูกก็ยังกินนมนะครับ เอาผู้ใดสนใจก็โทรหาอ้ายเพิ่นนะครับ
โอ้
ได้ยาวแห้ง เขานี่นะ
เบิ่ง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 พอแก่ให้เบิ่ง
ลักษณะเด่นๆของมูร่านะครับ หางเนาะ ผัวมัน โอ
แม่น้ ผัวหางใหญ่หางยาว
ยผัวหาง ผัวนี่ว่ามันหางหมา แล้วก็ความยาวของโต
ย่านเคยถือกล่วงหลาย
โอ้ปาดเปรียวแห้ง
ตัว
<laughs> ของโตนะ เคยถือกหลวงมาแล้ว ย่านจักหน่อยนะครับ ไปเลี้ยงเอากับคุณอยู่ดอกครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็จับได้บายได้อยู่ มันตื่นจักหน่อยนะครับ
เป็นควายย่านคนบ่คนบ่สู้คน
อยากย่านจักหน่อยนะวะเนาะ ควายบอกว่าคุณคนมาได้เนาะ
บ่คือลูกมันเชื่องเบิดทุกตัวมันมาเกิดนำเฮามันเชื่องเบิดทุกตัว
โอ้ สายพันธุ์มูร่า มันเหมือนกับเป็นควายป่าเนาะ
แม่น
สายพันธุ์เป็นควายป่ามันจะย่านคนจักหน่อย แต่ว่าลูกมันเป็นลูกไทยมาแล้วครับ
ลูกเชื่องเบิดทุกตัวลูก
สร้างเผือกในป่าครับแต่ละตัว โอ้ยแม่นี่ก็คักคือกัน โบราณเลยนะครับ อ่าง สูงมี140นะครับ อุ้ยใบยังครับอ้ายลูกมันมีใบบ่
ลูกปัง7 เดือน
ปัง
แม่น ลูกปัง8 ริ้ว
ปัง8 ริ้วพร้อมใบ7 เดือน
นี่
แม่ ป๊าดมันใจลูกงามแห่งเดียว ขาลูกมันครับพี่ ใหญ่แห้ง มี125ขึ้นนะครับสูงแต่ว่าความใหญ่ของขาเนื้อโต จักเดือนไร
7 เดือน
คักโพดครับ นี่บ่แม่มัน
แม่น
สูงเท่าไรครับแม่มัน
143
ป๊าดลูกตัวเท่าไรครับ
ลูก น่าจะโตที่5ล่ะเบิ่งโตที่ 4โตที่ 5 แม่น
ลูกตัวที่4ตัวที่5นะครับ
เพราะว่าเขาขนาดนี้
เขาเบิ่งครับ แต่ใจลูกขันเทียบแห้งเด้อนะครับ บ่ได้เปิดไว้
ก็
อ้ายเพิ่นบ่อยากเปิดปานใดนะครับ คุ้มเพิ่นว่าราคาซื่อ <laughs> บ่ทันว่าบ่
บ่ว่า
ยังบ่ว่าเด้อนะครับถ้าผู้ใดสนใจก็มาคุ้มเอากันแล้วกันมาเชียร์เพิ่นปล่อยนะครับ ลูกปังแปดริ้วเพศแม่นะครับ สมแล้วบ่แม่
แม่ยังบ่ทันสมแม่ป่วย
โอ้แม่เพิ่นเลยบ่ทันอยากปล่อย
เพิ่งเศร้า เพิ่งเศร้า
แต่ว่าคักแห้งจ่ายลูกเนาะสุดยอดแห้งนะครับ
มันท้องเสีย
โอ้
ท้องเสียมา 2-3 เดือนเพิ่งเศร้า
ตัวนี้บ่แม่เข้าได้อ้าย
ตัวนี้จ่ายลูกเด็ดกว่าหมู่
บ่
แม่น
บ่เปิดคือกัน
สุดยอด จ่ายลูกแบบ
ท้องบ่นี่ใหญ่ๆนี่
ผ่านท้องก่อนร้านท้องตีนโตสองรอบ
ถึงผ่านสองรอบนะครับ
ผสมจริงกับบักท้องก่อน
จ่ายสมจริงท้องก่อน
แม่น
จ่ายลูกคันเทพมาดิ
แม่นตัวนี้
โอ้
จ่ายเกินโต
ครับผมอ้ายมันบ่ทันเปิดนะครับ
ตัวน่ะนั่นที่มันยืนอยู่กับเอื่อยมันนะ7 เดือนเดือน
ตัวใด
นั่นเนี่ยมันยืนอยู่เขานะ
นำมาลูกมัน
แมน13 ที่วัดเคยมาถ่ายอยู่นี่
นี่ ตัวนี้บ่ได้เปิดบ่แม่ลูก
บ่ตัว
ยังบ่เปิดนะครับ
ตัวนี้พ่อวันบ้าน132
แต่ว่าแม่ตัวเขายาวเนาะ
แมน
ป๊าดจ่ายลูกครับคักแห้งเด้อ
จ่าย
แม่ก็ยังมันบานคือจ่ายคักแท้
จังหวะจ่ายผวดในพ่อกันบานพ่อ132
พ่อเตี้ยๆนะครับ แต่ว่าลูกพี่ล่ะบ่มีใบเด้อนะครับรุ่นนี้ทับตัวพ่อเตี้ยๆนะครับ
120พอเอ้ย132พอมา
ลูกอีเขายาวนั่นนะครับนั่นเพิ่นยังบ่เปิดเด้อนะครับผู้ใดอยากได้ก็มาคุ้มเอาบัดหาราคาเตะหูเพิ่น <laughs> เบิดละเนาะอ้ายเนาะ
ครับ